สวัสดีจ้าสวัสดีครับโหล test test
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ตื่นเต้นฮะงานตัวเองก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยแหละ เขินเขินทำตัวไม่ถูก
มัน plan นานไหมหยิ่นกว่าที่จะมาร่วม
นานนานมากจริงๆ plan ตั้งแต่ประมาณ ปลายปีที่แล้ว คุยกันแล้วก็ คุยจนมาถึงตอนนี้ก็ ครึ่งปีแล้วมั้ง ก็แบบนานคุยกัน
ก็ได้เวลาที่ลงตัว
ใช่
คอลเลคชันใหม่
ใหม่ไปเลย
อันนี้คือคอลเลคชันใหม่ค่ะ
จริงเป็น ANWYLL Club เป็นเหมือน ถ้าเกิดไทยบ้านเราก็จะสมาคม
ใส่บ้าน
ไทยบ้านเป็นสมาคมแต่ว่าถ้าเกิดเอาดูโปรหน่อยก็เป็นเหมือน คลับคลับหนึ่งเหมือนทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยที่เราจะมาแบบ join เป็น community เดียวกัน
เหมือนโทนสีก็จะเป็นแนวแบบขาวดำเลย
ขาวดำจริงเป็น DNA ของแบรนด์อยู่แล้วครับ แต่ว่าที่มีสีหน่อยก็จะเป็น ก็มีบ้างให้มันไม่ดูขาวดำจนเกินไป
อันนี้หยิ่นมีการแบบช่วยกันออกแบบโดยตรงเลยว่าหรือมีทีม
มีทีมครับเป็นเสนอไอเดียดีกว่าเพราะว่าผมมาเน้นทำงานที่ ใช้คนที่มี expert ถนัดด้านนั้นมาทำดีกว่าเราก็ใช้แค่ไอเดียของเราเราใครเก่งด้านไหนก็มาทำด้านนั้นซึ่งในทีมผมมี ครบหมดเลย
เลิศนะ
ซึ่งก็คือผมเอง
เออ
เราเล่น
เขาภาษาทีมก่อนทีมคือ
เรา ทีมคือผมเอง
เออ
แต่วันนี้เราเลือกกลับมาร่วมงานกับทางสยามเซ็นเตอร์เรื่องยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่เลย อันนี้ก็ตบตีกันในทีมเหมือนกัน พอสมควรเพราะว่า คือถ้าเกิดถามผมมาผมจะมีไอเดียแบบ อยู่ในออนไลน์อะดีแล้วเพราะว่า มันปรับไปตามยุคสมัยคือเมื่อก่อนอะที่บ้านก็เคยทำเสื้อผ้ามาก่อนอะไรเงี้ยจะเป็น on ground ซะมากกว่า แต่ว่าพอมันต้องปรับเปลี่ยนก็รู้สึกว่าออนไลน์มันก็ไปตามยุคนะแต่ว่าในทีมก็ อยากจะมา on ground บ้างก็เป็น passion อย่างหนึ่ง
แต่อยากพูดถึงตัวที่เราถ่ายลง เป็นไงบ้าง
เป็นคอนเซ็ปต์ม้าลาย เราเล่นพูดมัวพูด
อันนี้เชื่อนะ
คือ
ไม่มีใครไม่มีใคร
เออเออ
ไม่มี ต้องทำเองปั่นเองเล่นเองได้หมดเลย
เออ
ก็คอนเซ็ปต์อุ๊ย
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะครับ
ไว้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
นะครับคอนเซ็ปต์
มันจะปังก็อย่างเงี้ยละ อะไรยังไงนะคุณ
มันก็อยู่ที่ทีมออกแบบแหละคือผมมาเด่นๆก็จะไปทางตัวเสื้อกันลมครับตัวโน้ที่แบบว่าพระเอกที่เราชื่นชอบ
อ๋อมันตามแบบด้วยวันนี้
อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ตัวที่ดีไซเนอร์ออกแบบมา เป็นแบบให้ออกงานทีนึงก็ต้องมีหลายๆ SKU
เอาย้อนกลับไปเลยว่าดีไซน์ให้แบรนด์มันออกมาแล้ว
จริงๆเป็น street ครับ เลยแล้วก็เป็น street คือตั้งนิสัยแบรนด์เป็นแบรนด์ที่ขี้เล่น แบบ แต่มันจริงจังขึ้นหน่อยนะ
เออ
คือถ้าเกิดย้อนไปแรกๆเลยผมจะติดขี้เล่นนิดนึงแบบอยากทำอะไรก็ทำมันตามแบบเหมือนเด็กเอาแต่ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นทางการเริ่มแบบมี กลุ่มลูกค้าที่เริ่มคาดหวัง มากขึ้นมันก็ต้องพัฒนาให้มันเป็นระบบมากขึ้นเราจะไปติดขี้เล่นเหมือนเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็มันก็ scope อายุตั้งแต่แบบ18ไปจนถึงแบบ30ต้นๆก็จะเป็นนิสัยของแบรนด์
เติบโตมากี่ปีแล้ว
นั่นสิเปิดมากี่ปีแล้วนะ
เอาคุณ
หลาย
หลาย
อาจจะสาม
เออ
กว่าซึ่งก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับจริงจังขึ้นเรื่อยๆ
เป็นยังไง ในเราในฐานะซีอีโอเห็นมันเติบโตขึ้นเรื่อย
ก็โหไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งมันจะได้มาทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยคือจากที่ตอนแรกเป็นแบรนด์ออนไลน์ที่เรา ขายแบบ ทำเล่นๆไปขายไปเพื่อ สนองนี้ตัวเองเพื่อสนุกอะไรเงี้ยมาวันนี้มันถึงขั้นที่ ทั้งทีมต้องตัดสินใจแบบว่าเราอยากให้สู่สายตาคนนอกบ้างคนที่มันได้ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะได้รู้จักว่าเฮ้ยนี่แบรนด์อะไรนะอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเฉพาะอีกต่อไป ก็ดีครับพอมันเป็นแบบนี้ก็มี แบรนด์ street อื่นๆ ที่เขามีชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยทางแบบสยามร้อนอะไรเขาก็แบบอุ้ย แบบทำแบรนด์เวอร์มากเลยเป็นอะไรเงี้ยก็ได้เริ่มรู้จักกันมากขึ้นเริ่มมี connection มีอะไรก็ดีนะเป็นก้าวที่ดี
ๆอยากไป collab
เป็นโปรเจกต์อนาคตครับ
มีแน่นอน
เคยมีแล้ววันหนึ่งแล้วก็วางแผนกับทีม อยาก collab ศิลปินบ้างอะไรบ้างที่แบบวาดรูปอะไรเงี้ยแต่เราไปดึงเขามาช้าเกิน
เฮ้ย
เขาไปแล้ว
วัดก่อน
โอ้ยแสดงว่ามีคนเล็งในใจด้วยสิ
มีเคยมีแต่ว่ามีคนถูกใช้ไปแล้วก็เลย ไม่ได้อดอะไรเงี้ยคืองานแบบนี้มันต้อง รีบทำรีบจับตัวรีบอะไรเพราะว่ามันใช้ process นาน
เรียกได้ว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะหันมาแบบมุ่งหน้าธุรกิจเราเพิ่มขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ใหญ่สุดแล้วฮะ
หมายถึงว่าเราจะแบบเข้ามาโฟกัสตรงนี้เพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยหรือเปล่า
จริงๆผมมาโฟกัสอยู่ตลอดอยู่แล้วเราแบ่งสัดส่วนชัดเจนเนี่ยคือถึงแม้ว่าจะเห็นว่าทำบันเทิงหนักสักกว่าแต่ว่าตรงนี้หลังบ้านก็จริงจังเช่นกันก็คือคนละส่วนกัน ใช่
คุณมีความคาดหวังกับการแบบมาเปิด pop-up store
คาดหวังไหมจริงๆพอยต์หลักคือคาดหวังให้คนทั่วไปได้เห็น ซึ่งเนี่ยได้ขึ้นลิฟต์ผ่านไปผ่านมาบ้างก็ถือว่าก็ประสบแล้วพอถ้าเกิดสังเกตตั้งแต่ต้นนะก็จะเห็นว่าผมได้บอกไปแล้วต่อให้ขายทั้งหมดในงานหมดผมก็ไม่ได้ทุนคืน หมายถึงว่าก็ขาดทุนอยู่ดี แต่ว่าอย่างที่บอกมันคือ passion ทำบางอย่างเราก็ได้ถือว่าไปจ่ายค่าโฆษณาไปได้แบบ
ในส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจ
มันก็เป็นอีกแบบนึงนะครับเราจะไปมองว่ากำไรเป็นเม็ดเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
อันนี้มีแผนที่แบบว่าที่บอกว่าต้องโต
เลยเหรอ
เลยครับ
เลยใช่ไหม อาจจะมีแต่ว่าอาจจะเป็น แผนไกลๆเลยครับคือเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะเปิดเป็นร้านเดียว ผมว่าไม่ใช่แล้วอะเพราะว่าจากที่ไปดู partner ดูอะไรหลายๆอย่างเขาก็จะเป็นในหนึ่งร้านจะมีประมาณแบบ10แบรนด์ที่
มันคือแบรนด์
ลงอาใช่จะเป็น feel นั้นอาจจะเป็นแบบนั้น หรือถ้าเกิด ไปได้ไกลเลยก็ค่อยว่ากันเป็น step step ไปแล้วกัน
แต่พูดถึงบริเวณวันนี้ก่อนว่ามันมีกี่โซนให้กับแฟนๆหรือแบบผู้ลูกค้าได้เข้ามาดูบ้าง
เพิ่งเห็นพร้อมกันนั่นแหละ
ขอบคุณ
ไม่ผมไม่เห็น draft เห็นอะไรมาแล้วแต่ว่า นั่นแหละก็ได้เห็นพร้อมกันจริงๆวันนี้นะก็จะมีโซนก็จะมี ซึ่งแต่ละอันนะเราตั้งใจหลักๆแล้วคือคุยกันว่าไม่ได้เน้นขายตรง เน้นให้มาทำคอนเทนต์ซะมากกว่าก็จะเห็นว่าแต่ละอันก็เนี่ยเข้ามาถ่ายรูปเล่นเข้ามาอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบมาปุ๊บแล้วจะ อุ๊ยต้องเสียเงินหรือเปล่านะหรืออะไรคือมาถ่ายรูปลงโซเชียลผมพอใจละ
แล้วจะมีลุ้นได้เจอหยิ่นไหมคะในแต่ละวันเนี่ย
แต่วันนี้แหละ
อันนี้เลย
อาจจะลุ้นอาจจะแอบมา อาจจะใส่กันลมมา แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผม
งานจัด
จัดอีก2วันครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ23
อันนี้ที่13
23ครับผมแล้วก็จัดถึง24 25ซึ่งก็นี่แหละเต็มสเกลที่ภูมิใจละก้าวแรกครับมากันเยอะๆนะครับ
ฝากอีกครั้งหนึ่งนะให้มาที่ไหนยังไง
ครับผมก็มาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมชั้นนี่ชั้นอะไรนะ
สี่
ชั้น G ชั้น G เลยครับมากันได้ก็จริงๆก็ อลังการพอสมควรแหละสำหรับก้าวแรกมาเยี่ยมชมมาถ่ายคอนเทนต์ได้แล้วก็แบบแนะนำมา รบกวนด้วย
เพื่อ support ผู้ชายคนนี้
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ มาได้
มาถึงเรื่องใหม่ๆของเราบ้าง
ได้
โปรเจกต์ใหม่ของคุณ
โปรเจกต์อะไรเอ่ย
อุ้ยคุณโพสขนาดนั้นแล้ว
ออก coming soon เหรอ
Yeah
ครับ
มันยังไงบ้างมันมีอะไรใกล้ๆไหมที่จะบอกได้อีก
ใกล้ใกล้
ใกล้เลย
มัน คือช่วงนี้เห็นหายไปผมก็ ไปทำงานหนักพอสมควรนอกจากอันนี้แล้วมันก็มีอย่างอื่นอีกอย่างอันเนี้ยเมื่อวานเพิ่งบินกลับมาก็ต้องทำบนเครื่องบินดีเครื่องบินมี Wi-Fi ซึ่งนอกจากแบรนด์แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีก ที่ก็ต้องเตรียมไว้แต่ว่าปลายนี้ก็ไม่เหงา ปลายปีนี้ไม่เหงา
ผมตรงนี้เพื่อโปรเจกต์นี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมีอีกเหรอ
อะไรครับ
มันมีโปรเจกต์อื่น
ผมตรงนี้มันร้อน
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าดาราเขาจะชอบแบบตัดผมเพราะว่าออกโปรเจกต์ใหม่ไงแต่คุณนี่คือร้อน
ไม่มีผมร้อน คือ happy ผมยาวแต่ว่า ไม่ happy ใช้ชีวิตเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางมาก
อ่ะเล่ามา
แล้วเปิดพัดลมอ่ะ ลมมันก็เข้าผมเข้าตาบ้างอะไรบ้างแล้ว
ผมเข้าตา
เสยผมเยอะมันดูขี้เก๊กไงตัดเลย
อ๋อ
ติดแม่
ติดเลยตำรวจทุกคนคาดหวังไม่มี ไม่ได้เป็น
เอางี้ตัดผมมีคิดจะปรับเปลี่ยนสีผมบ้างไหม
ปรับเปลี่ยนสีผมด้วยเหรอ
เออเผื่อแบบให้แฟนๆเปลี่ยนลุคใหม่ๆให้เห็นหยิ่นในแบบใหม่
ไปให้
อาโหวตมาสีอะไรดี
ตรงนี้เลยนะบอกผ่านตรงนี้เลยนะ
โหวตมาเลยสีอะไรดี
ๆเออ
แล้วลูกค้าเข้าผมยินดีเปลี่ยนให้ครับ
ว้า
อันนี้เราขายตรงนี้ได้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ขายไปเลยก็ควบไปเลย
อ๋อ
พูดถึงที่ผ่านมาว่าที่เรามา fan meeting กัน อันนี้กี่ปีแล้วที่ไป
ตั้งแต่ต้นปีน่าจะเกิน5แล้ว เกิน5แล้วซึ่ง ก็คลายคิดถึงแหละเพราะว่าพอไปแล้วเราก็ได้เจอ แฟนๆที่เขารอเจอเราแต่ว่าถามว่าเขา มีเวลาว่างมาที่ประเทศไทยไหมก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ไปแล้วก็มี หลายๆจังหวัดด้วยที่เช่นกันแม้ว่าเป็นประเทศไทยด้วยกันเอง ดีคลายคิดถึง
เป็นยังไงบ้างคะมวลที่ได้ไปรับจากแฟนๆของต่างประเทศ
อบอุ่นเช่นเคยครับ พอได้ทำงานมันก็ได้เห็น มันจะมีโมเมนต์บางอย่างที่เราลืมไปแล้วบางอย่างตั้งแต่ต้นๆไม่ว่าจะเป็นในรายการเองอะไรเองแล้วพอแฟนๆเขาตัด ใส่ VTR ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแฟนวิดีโอหรอ อะไรประมาณนั้นอะมันทำให้เรารู้สึก หวนคิดถึง ความทรงจำดีๆหลายๆอย่างแล้วมันก็เติมไฟให้เรามาทำงานได้เรื่อยๆ
เหมือนคุณก็แบบไปถ่ายรูปถ่ายภาพอะไรเงี้ยนี่มันมี photobook ไหม อ่ะเลิกละหนึ่ง
เอ๊ะ มีไหมนะ
หรือจะมีนี่ไหมนะ
มีแล้วไง fansign ไงเป็น photobook เมื่อนานมาแล้ว
ไม่หรือแบบภาพเที่ยวไง
ภาพเที่ยว
เออ photo by หยิ่นอะไร
ไม่มีเลยครับ ขอบคุณที่ช่วยปูให้นะแต่ว่า
ใช่ปัดตก
ปัดตกโปรเจกต์นี้ได้เหรอ
เดี๋ยวนี้เริ่มขี้เกียจถ่ายรูปลงโซเชียลละ
เออ
แก่แล้วอ่ะ
ก็ถ่ายลงเป็น
อ๋อ เพราะว่าเขาโดนแซวว่าเป็นลุง
ทำผมเสียความมั่นใจหมด
อะยังไงอันแค่คุณอธิบายตรงนี้ว่า
อาจจะ เข้าใจนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่ว่าลุงอ่ะถามว่าจริงๆเข้าใจไหมเข้าใจมุมนี้มันแก่นะแต่ว่า
เออ
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ
เออ
ที่จะต้องมาหามุมหล่อตัวเองหรืออะไรถ้าเกิดคุณเจอคุณก็ถ่ายผมแล้วกันแต่ผม
อ่า
ขี้เกียจแล้วอยากจะถ่าย สถานที่อยากจะถ่ายตัวเองหรืออะไรเงี้ยแม้แต่ตอนนี้ถ่ายวิวอ่ะ เมื่อก่อนจะเล็งว่าสัดส่วนไหนสวยนะเดี๋ยวนี้แบบ
ตาม feel เลย
เก็บให้ครบ4อันแล้วก็ โอเคเราเคยมาประมาณนี้นะบรรยากาศ
เป็นแบบให้ลูกพี่คุณถ่าย
อันนั้นเขาสายนั้นอยู่แล้ว
ก็ได้ไงก็ให้เขาถ่ายนี่ไง
เขาสาย
จะได้ตลอดเป็นเท่อย่างนี้
เราหล่อยากอ่ะจริงไหมเป็นคน
เฮ้ยทำไมเราไม่คิดว่าเราหล่อทุกมุมบ้าง
ไม่โหไม่เราถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นครับ เราหล่อยากก็เลยไม่ค่อยอยากถ่าย จริงเลยต้องแต่งกี่แอปอีกเหนื่อย
ไม่คุณต้องถามแฟนๆก็ชมคุณชนะตลอด
เหนื่อย
เป็นแฟนแต่งเหนื่อยเลยครับ
นายจะให้คนรู้ว่านายหล่อไม่ได้เลยใช่ไหม
หมดแล้ว
เลยเรา
เขิน
อ่ะถ้างั้นสุดท้ายยินฝากหน่อยว่า จะมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนๆได้ติดตามใกล้ๆที่เรารู้ได้บ้าง
มีครับผมก็ฝากโปรเจกต์ไว้ด้วยคือ coming soon แหละ soon แน่นอนแล้วก็ วิเออว่ะถ่ายไปอยู่นี่ว่ะ
เอาละ
อ่า
เป็นไงเลี้ยงไข่อะ
ทำงานลืมวันลืมคืนนะ
เลี้ยงไข่เลี้ยง
เลี้ยงไข้สุด
ไข่เป็นแฟนครับผมก็คือจนถึงปลายปีไม่เหงาแน่นอนนะครับผม
เออโอเค
ฝากติดตามแบรนด์ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ